สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 555 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องมาหลากหลายรายการเลยนะคะ ให้พี่ๆได้ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าหากชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการ แต่ถ้าหากพี่ๆท่านใดปิดคู่นะคะ ราคาพิเศษเลยที่ 300 บาทนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ น้องขอเริ่มที่พระศิวลีนะคะ พระศิวลีหลวงพ่อกล้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะ เปิดแบ่งปันนะคะ 200 บาททุกรายการนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูให้ชมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ หลวงพ่อกล้วยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่2นะคะ เนื้อผิวสวยๆเลยนะคะ เรียมเก็บผิวให้นะคะ มีค่าโปรยตะไบทองนะคะ พี่องค์นี้นะคะ มีรอยโรยตะไบทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่2นะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนะคะ รายการที่3นะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันนะคะ รายการที่4นะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ เป็นขี่หนุมานนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ รายการที่5นะคะ เป็นพระเจ้าสัวนะคะ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่5นะคะ รายการที่6นะคะเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะด้านหลังเป็นยันดวงนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่6นะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่7นะคะ รายการที่8นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ มีคราบรักนะคะองค์นี้เป็นรายการที่8นะคะ เลี่ยมเรนนะคะเลี่ยมเรนสวยๆเลยนะคะพี่องค์นี้รายการที่8รายการที่9นะคะเป็นสมเด็จนะคะ เนื้อผิวแปลว่าเป็นสมเด็จนูนๆนะคะพี่นะนูนๆแบบนี้เลยนะคะเนื้อผิวก็มีคราบรักปิดทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ รายการที่10นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่11นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ทรงเตารีดนะคะหน้าสวยๆนะคะองค์นี้เป็นรายการที่11นะคะมีคราบรักนะคะ รายการที่12นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ ดูสวยดูเก่าเลยนะคะ องค์นี้นะคะมีคราบรักสีทองทองนะคะ แบบเหมือนคราบปิดทองนะคะ เนื้อผิวสวยเดิมเลยหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่12นะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งนะคะ องค์นี้รายการที่13เนื้อผิวสีทองนะคะ น่าจะเป็นเนื้อกะไหล่นะคะพี่ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่13นะคะ พระกิ่งนะคะ รายการที่14นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญขวัญถุงนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะคะ หน้าสวยๆเลยนะคะ เหรียญนี้เป็นรายการที่14นะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวแตกลายงาสวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่16นะคะ เป็นสมเด็จโตนะคะ ด้านหลังตาสัญลักษณ์นะคะ เป็นรายการที่16นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่17นะคะ รายการที่17นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เกศชโยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพิมพ์7ชั้นนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่17นะคะ ส่องให้ดูให้ชมนะคะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่17นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมนะคะ สมเด็จเลี่ยมเก็บผิวให้สวยๆเลยนะคะ แต่ไม่มีห่วงมาให้นะคะ เดี๋ยวน้องใส่ห่วงไปให้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะ เป็นพระ พิมพ์เส้นได้นะคะ น่าจะพิมพ์เส้นได้นะคะผอมๆบางๆแบบนี้นะคะพี่ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่19นะคะ ส่องให้ดูให้ชม นี่นะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวนะคะ สวยนะคะ เป็นเหมือนแบบรอยแตกรายงานะคะพี่ รอยแตกรายงาละเอียดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่19นะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณปี2536นะคะ เมตตามหานิยม องค์นี้เป็นรายการที่20นะคะ นี่นะคะ หน้าหลวงพ่อคมชัดนะคะ ลูกตาแล้วก็มีต่อโค้ดนะคะ รายการที่21นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่น้องส่องให้ดูให้ชมนะคะ เนื้อผิวแตกรายงานสวยๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่21นะคะ เกศทะลุซุ้มด้วยนะคะพี่ นี่นะคะ21นะคะ ต่อไปรายการที่22นะคะ เป็นพระลีลานะคะ พระลีลานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่22นะคะ ส่องให้ดูให้ชมนะคะ นี่เนื้อผิวเก่าๆเดิมๆนะคะ มีคราบรักนะคะ สวยๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่22นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่23นะคะ อันนี้เหมือนเขาชื่อพระ ทรงพลนะคะ ทรงพลแบบพิมพ์ใหญ่นะคะพี่เขาเรียกมาแบบนั้นนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่23นะคะ น้องส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆนะคะ นี่นะ องค์นี้นะคะนี่เป็นพระกุพระสวยนะคะ เนื้อผิวสวยเดิมเลยนะคะ องค์นี้รายการที่23นะคะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่24นะคะ รายการที่24เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์7ชั้นนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวใกล้ๆนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่24นะคะ พิมพ์7ชั้นนะคะ พี่พระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ หน้าอกเป็นร่องๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวสวยๆ องค์นี้รายการที่24นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่26นะคะ รายการที่26นะคะ องค์นี้เป็นพระ25ศตวรรษนะคะเอากล่องหายไปไหน เดี๋ยวดูก่อนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 25 นะคะ เป็นพระ 25 ศตวรรษนะคะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสืออักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 25 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ นี่น้องส่องให้ดูนะคะ เขียนวัดโคสิตารามนะคะ เนื้อผิวเก่าๆนะคะ ดูรอยนิ้วมือรอยเส้นนะคะ ตัวยันอักขระหน้าตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 27 นะคะ ส่องให้ดูดีกว่า ส่องให้ดูให้ชมใกล้ๆนะคะ องค์นี้รายการที่ 27 นะคะ นี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวแห้งๆนะ สวยๆนะคะ องค์นี้ เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2482 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ นี่ก็อาจจะสึกไปตามกาลเวลาตามการใช้งานนะคะ แต่เนื้อผิวยังดูสวยนะคะ นี่รอย ที่เขาเรียกว่าอะไรที่นั่งพระค่ะ ยังคมอยู่เลยนะพี่นะ นี่ตัวหนังสือยังคมอยู่นะคะ ยันอักขระด้านหลัง องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ สยามินนะคะ รายการที่ 29 นะคะ ด้านหลังเขียนว่า 1 บาทนะคะ ช้างสามเสียนแบบนี้เลยนะคะ รูปทรงช้างแบบนี้ไม่ค่อยเห็นนะพี่นะดู วะ ไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ นี่ส่วนมากจะเจอแต่ช้างแบบนี้นี่เห็นไหมหน้าตาช้างไม่ค่อยเห็นนะพี่นะ ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 29 นะคะเดี๋ยวต่อกันเลยนี่ ต่อกันเลยนะคะ น่าจะคนละพศเนาะเพราะด้านหน้าคล้ายเคียงกันเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 30 นะคะ เหรียญ1 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมดูหน้าคมชัดเลยนะคะพี่ เหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยอง ปีพศ 2518 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 32 เป็นพระรอดนะคะ พระรอดน่าจะพระรอดนะองค์นี้นะคะ รายการที่ 32 นะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันนะคะ รายการที่33นะคะเป็นพระ ซุ้มกอนะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะด้านหลังเป็นรอยแบบนี้นะคะน้องส่องให้ดูใกล้ๆด้านหลังเป็นรอยแบบนี้นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่33นะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะ34นะคะโอ้โหรวบรวมเบญจภาคีเลยปะเนี่ย34นะคะเป็นพระนางพญานะคะพี่นางพญาด้านหลังจะมีเหมือนแบบตาสัญลักษณ์นะคะเป็นปั๊มตาสัญลักษณ์คล้ายๆธรรมจักรก็เหมือนนะพี่นะ แบบนี้นะคะเป็นพระนางพญานะคะเนื้อผิวเก่าๆเลยนะพี่สวยๆเลยนะคะ นี่ส่องให้ดูให้ชมใกล้ๆนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่34นะคะต่อไปรายการที่35นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจนนะคะปี2556นะคะรวยชนะจนนะคะพี่องค์นี้เป็นรายการที่35นะคะ ต่อไปรายการที่36นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะปี2521นะคะองค์นี้เป็นรายการที่36นะคะ ต่อไปรายการที่37นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะพระสมเด็จด้านหลังตาสัญลักษณ์นะคะพระสมเด็จด้านหลังตาสัญลักษณ์นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่37นะคะส่องให้ดูให้ชม ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันใกล้ๆนะคะพระสมเด็จด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์นะคะนี่เนื้อผิวจะเป็นแบบว่ามีเม็ดมวลสารแบบเม็ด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 แบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่37นะคะต่อไปรายการที่38นะคะองค์นี้จำชื่อพระไม่ได้นะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูเน้นส่องให้ดูให้ชม เน้นส่องให้พี่ๆได้ดูได้ชมนะคะนี่แล้วก็มีคราบแบบว่าเหมือนเป็นคราบทองนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะเป็นรายการที่38นะคะ รายการที่39นะคะนี่เป็นซุ้มกอนะพี่เป็นซุ้มกอแบบเหมือนเป็นพิมพ์แบบปกโพนะคะพี่นี่เป็นเหมือนนั่งอยู่ใต้ปกโพนะคะนี่ดูซุ้มกอนะคะ เป็นรายการที่39นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่39นะคะพระซุ้มกอนะคะพิมพ์แปลกนี้นะสวยดี ต่อไปรายการที่40นะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะตัวหนังสือคมชัดเลยนะคะ ตัวหนังสือคมชัดแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่40นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่40นะคะ ต่อไปรายการที่41นะคะเป็นพระ สมเด็จขี่สิงห์นะคะ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยแหละเนาะพี่ พระสมเด็จขี่สิงห์นะคะ ถ้าชุดนี้หนูได้มาก็ส่วนมากจะเป็นหลวงพ่อกวยเลยนะพี่นะ รายการที่41นะคะ นี่ดูเนื้อผิว ส่องเนื้อผิวให้ดูให้ชมนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้เป็นรายการที่41นะคะ ต่อไปรายการที่42นะคะ นี่มีเม็ดแตงมาอีก1เม็ด หลวงปู่ทวดนะคะ หนูไม่รู้ว่าเรียกเม็ดแตงหรือเม็ดยานะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ เป็นรายการที่42นะคะ ต่อไปรายการที่43นะคะ พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จรายการที่43นะคะ ส่องให้ดูให้ชมนะคะ ส่องให้ดูให้ชมนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่43นะคะ นี่ แล้วก็ด้านหลังนะคะ EP นี้นะคะ เหลือเป็นส่วนมากจะเป็นพระสมเด็จพระผงเยอะเลยนะคะ ถ้าพี่อยากดูพระเหรียญพระอะไรพี่ย้อนไปดูอีก1 EP นะ แต่ไม่รู้ว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะคะ ลองเลือกดูก่อนได้ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่44นะคะ หลวงพ่อเดิมวปร60นะคะ เขียนว่าวปร60นะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ หน้าสวยนะคะ เนื้อผิวก็สวยนะคะ ออกแบบว่าสีพิงโกพิงโกหน่อยนะพี่นะ เขาเรียกว่าสีออก ชมพูชมพูเนี่ยนะ สวยๆนะคะเลื่อมๆรายการที่44นะคะ ต่อไปรายการที่45ตะกรุดนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ เป็นตะกรุดวัวกระทิง เดี๋ยวแกะให้ดู นี่ เป็นตะกรุดวัวกระทิงนะคะ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่45นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่45นะคะ ตะกรุดวัวกระทิงนะคะ หลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระนะคะ เนื้อผิวเป็นไง สวยๆเลยนะ พร้อมกล่องเดิมๆ ต่อไปนะคะ นี่องค์นี้เลย พระสมเด็จนะคะ รายการที่46นะคะ พระสมเด็จรายการที่46นะคะ นี่ส่องเนื้อผิวให้ดูให้ชมกันใกล้ๆเลยนะคะพี่ๆ รายการที่47นะคะ เหรียญนี้โคตรสวยเลยนะบอกเลย เหรียญนี้สวยจริงๆนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่47นะคะ รายการที่ 48 นะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ ได้มาเก่าแบบนี้เลยนะ ได้มาเก่าเดิมเนี่ยโอ้โหพี่ดูซูมส่องเข้าไปดูเนื้อผิวนะพระนะคะ นี่นะหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่หลวงพ่อเดิมนะคะกรอบแตกนะคะพี่ น่าจะผ่านการใช้งานมาแหละพี่นะ เพราะว่าหนูก็ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรเลยนะ ได้มาก็เทเหมาแล้วก็ ให้พี่ๆได้เลือกดูได้ชมเลยนะคะ เทรวมเลยนะพี่นะ เทรวมให้ได้ดูได้ชมเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 48 นะคะ นี่มีพระกล่องอันนี้ก็สวย รายการที่ 49 นะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ รวยรวยเฮงเฮงนะคะ รวยรวยเฮงเฮง นี่ องค์นี้หน้าคมแบบสวยมากนะคะนี่หน้าหลวงพ่อรวยนี่สวยมากนะคะ มีคราบกระไหล่ด้วยนะคะพี่ องค์นี้เหมือนมีคราบกระไหล่ด้วยนะคะ ด้านหลังเป็นไก่นะคะ ด้านหลังเป็นรูปไก่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ รายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ ขอแบบ สวยๆเลยนะคะเอาสมเด็จแล้วกัน ขอแบบสวยๆเลย องค์นี้รายการที่ 50 นะคะ เป็นรายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะ พี่ๆ น้องส่องให้ดูให้ชม เนื้อผิวแตกรายงานสวยๆเลย เนื้อผิวแตกรายงานสวยๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 50 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 50 รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ